สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาอุงอิงเพชรบ้านแพงนะครับร่วมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับของดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนและกะทั้ง Facebook Fanpage น้ำนะครับ มื้อนี้มือกล้องสาวน้ำยืนนะครับมา มาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ บริเวณหน้า สถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งมื้อนี้ถือว่า เป็นโอกาสพิเศษเลยนะครับซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะจัดให้มีงาน Sound of Sisaket สร้างสรรค์เมืองศรีสะเกษให้คึกคักผ่านย่านที่มีแต่เสียงดนตรีนะครับ ผมมาถึงตั้งแต่บ่ายสี่โมงแลงกว่าๆเกือบบ่ายห้าโมงแลงนะครับตัวแดดแห้งหลายพี่น้องมื้อนี้นะครับ แดดแห้งหลายแล้วก็ กิจกรรมว่าท่านได้ มีกิจกรรมนะครับเพิ่นก็คือสิแม่นรอช่วงหกโมงแลงนี่ล่ะเนาะนะครับจังสิมีกิจกรรมนะครับสำหรับงานสี สำหรับงาน Sound of Sisaket สองพันยี่สิบสามนะครับ พี่น้องศรีสะเกษที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับเป็นจังใดนะครับได้เห็นคลิปนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่เนาะนะครับอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยนะครับหรือผู้ใดอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเนาะนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศไปเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเมืองไกลนะครับได้เบิ่งคลิปนี้ได้เบิ่ง สถานีรถไฟศรีสะเกษแล้วคิดฮอดบ้านอยู่บ่พี่น้อง <laughs> มีแต่ของกินแซ่บๆนะครับศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะนะครับนี่นะครับโดยเฉพาะปีนี้นะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับโชว์ใหม่ นะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโชว์ใหม่จากกีฬาอุ๋งอิงยิ่งใหญ่อลังการทำเพื่อคนศรีสะเกษโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ด้าน ขวามือผมนะครับ หันหน้าเข้าทางสถานีนะครับนี่ สิภาพไปเบิ่งนะครับแถวนี้มีแต่ห้านอาหารพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือ ตลาดโต้รุ่งนะครับ ตลาดโต้รุ่ง นครลำดวนหรือเปล่านะครับนะครับสมัยตะกี้เคยมา งานประกวดห้องเพลงนะครับ ตรงนี้เป็นลานจัดกิจกรรมนะครับด้าน ด้านหน้า สถานีรถไฟนะครับ แต่ว่าซุมือนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็น ตลาดโต้รุ่งนะครับของกินหลายหลายนะครับ เดินผ่านมาผ่านไปนี่อุ้ยน้ำลายไหลนะ <laughs> ของคือหม่องนี่มันเป็นศูนย์ร่วมนะครับของ ศูนย์เศรษฐกิจจังหวัดศรีสะเกษนะครับพูดถึงศรีสะเกษนี่หลายคนอาจสิบ่คิด นะครับว่าสิได้ มาแวะมาเที่ยวนะครับเพราะว่า ศรีสะเกษเป็นเมืองรองนะครับเป็นทางผ่านนะครับ คันมาจากทั้งสุรินทร์กะ ผ่านไปอุบลเนาะนะครับหรือจากอุบลนะครับผ่านเข้าทั้งภาคกลางนะครับ คันบ่วิ่งเส้น เดชอุดมโชคชัยก็ต้องมาทางพี่ละนะครับมาทางทางผ่านจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะบ่ท่านได้ คิดเลยนะครับบ่ท่านได้ วาดฝันไปเลยว่าจะมาเที่ยวเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่จริงๆแล้วศรีสะเกษเป็นเมืองเจริญอีหลีนะครับซุมื้อนี้นะครับรวมไปถึง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่ถือว่าเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดี ที่สุดเลยนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับเพราะว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะนะครับโดยเฉพาะทุเรียนศรีสะเกษขึ้นชื่อลือชาแล้วก็ราคาแพงนำนะครับนี่นะครับมองนี่สิเป็นตลาดนะครับตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับของกินหลากหลายเป็นจังใดนะครับพี่น้องเฮานะครับหรือผู้ใดที่บ่เคยได้มา จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ บ่ท่านได้พาเข้าไปเนาะนะครับเดี๋ยว แดดร่มร่มตกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับสิพา พาพี่น้องไปเบิ่งงานนะครับ Sound of Sisaket สองพันยี่สิบสามนะครับสำหรับปีนี้นะครับจะมี ร้านอาหารเนาะนะครับจะมีตลาด ตลาดโต้รุ่งนะครับ ผ่านเมืองศรีสะเกษหลายคนอาจจะสังเกตว่าเป็นซี่เหงาเหงา คันผ่านในเมืองนะครับเพราะว่ามันคลึกคลื้นอยู่หม่องนี้นะครับนี่ เอ้ยไอวินเฮา <laughs> คือคือ
คือว่า คือว่า
หลังสถานีรถไฟนี่เขาเอิ้น
พูดข้างหลังครับ
วงเวียนหยัง
วงเวียนไอ้น้ำตกครับ
ฮะ
วงเวียนต่อไปก็วง
วงวงเวียนชื่อชื่อชื่อวงเวียนหยัง โรงเวียนศรีสะเกษสองร้อยสี่สิบปีนี่แม่นแม่นอันเดียวกันปะ
เขามีงานเขามีงานด้วยนะวันนี้
อ๋ออ๋ออันเดียวกันปะ
ค่ะเขามีงานนะวันนี้วันนี้มีงาน
วงเวียนแม่สี
อ๋อวงเวียนแม่ศรีอ่าเออนี่ วงเวียนแม่ศรีนะครับ อ๋ออ่าเป็นวงเวียนแม่ศรีนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวพาข้ามทางรถไฟก่อนเนาะนะครับตรงนี้เป็นสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็หลายปีแล้วเด้ไม่ได้เข้าสถานีรถไฟ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะครับ Sound of Sisaket สองพันยี่สิบสามสำหรับปีนี้นะครับ กิจกรรมเพิ่นมี วงโยธวาทิตนะครับของหลายโรงเรียนนะครับมา จะแสดงนะครับ นอกจากนั้นก็ ยังจะมี การ สัมมนานะครับแลกเปลี่ยนความคิดนะครับหรือว่าจะเป็นการแสดงดนตรีนะครับแล้วก็มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆนะครับนี่นะครับตรงนี้ ว่าท่านแมนเด้นะครับต้องพูดนะครับวงเวียนแม่ศรีอยู่พูดเนาะ นี่เป็นวงเวียน สถานีรถไฟนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นศูนย์เศรษฐกิจเลยของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังหรือด้านหน้านี่ด้านหน้าตัวนี่เนาะ ขอโทษที่เด้อด้านพุ่นเป็นด้านหลังเด้อนะครับ <laughs> นี่แหละมาเป็นคนศรีสะเกษนะครับนี่นี่นี่สถานีหน้าสถานีอยู่ด้านนี้เนาะนะครับ ส่วนที่เห็นเมื่อกี้ผมถ่ายมานั้นเป็นด้านหลังเด้ หรือจะเป็นด้านหน้าก็ได้เนาะ ด้านหน้าทั้งสองด้านเนาะนะครับนี่ นะครับเป็นจังได คิดฮอดบ้านอยู่บ่พี่น้องศรีสะเกษ นะครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้าเนาะนะครับอ่ะแมนแมนแมน นะครับด้านนี้ด้านหน้านะครับส่วน ด้านหลังก็คือตรงตลาดโต้รุ่งอ่ะนะครับ เดี๋ยวสภาพไปเบิ่งนะครับ นู่นนู่นนู่น งานเพิ่งสิจัด ไปด้านนี้นะครับ นี่น้องๆวงโยธวาทิตนะครับที่จะทำการแสดงนะครับกำลังถ่ายรูปกันนะครับ นี่เป็นวงเวียน หน้าสถานีรถไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาเดินไปเบิง วงเวียนแม่ศรีอยู่หม่องใดนะครับ อืม อ๋อตรงนี้เป็นวงเวียนสองร้อยปี สองร้อยสี่สิบปีศรีสะเกษนะครับ จะมีสองวงเวียนนะครับ ตรงหน้าสถานีรถไฟนะครับ จะเป็น วงเวียนสองร้อยสี่สิบปีศรีสะเกษนะครับ โอ้มีอัฒจันทร์นะครับมี เก้าอี้นั่งนะครับให้ เอ่อ พี่น้องเฮาที่มาเที่ยวงานนะครับได้นั่งเบิ่งนำเนาะ นี่ในส่วนของสถานที่จัดงานนะครับ Sound of Sisaket สองศูนย์สองสามนะครับหรือว่าชาวศรีเกษสองห้าหกหกนะครับนี่แหละ ก็เริ่มจากหน้า วงเวียนสองร้อยปีสองร้อยสี่สิบปีศรีสะเกษไหมแล้วนะครับ นู่นนะครับ วงเวียนแม่ศรีนะครับตรงนี้วงเวียนแม่ศรีนะครับ ด้านใน ก็เริ่ม ที่จะ มีกิจกรรมแล้วนะครับ ส่วนแสดงนิทรรศการเพิ่นบอกว่าอยู่ในโบกี้รถไฟ เป็นจังใดเดี๋ยวห้าเผาจังพากันไปเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนะครับพามาเปิดงานก่อนนะครับ พามาเปิดงานนะครับพามาเบิ่งสถานที่นะครับส่วนรายละเอียดงานนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับติดตามคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ